สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้วจ้ะ Bonjour mes amis français. <laughs> Aujourd'hui, je vais montrer comment faire euh, des sauces piquantes en thaïlandais, en Isan, avec avec des poissons, c'est comme euh, anchois thaï. Comme ça, ça fait piquant, on va manger avec compagnie euh, yuri ou yuri blanc ou c'est pas avec les n'importe avec salade piquant, c'est cuisine Isan พี่น้อง สิพาตำเมียงมื้อเนี่ยสิพาตำเมียงไว้กินจ้ะบ่มีเวียกบ่ได้ไปใดมื้อนี้ก็เลยสิตำเมียงไว้กินเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้อง อุปกรณ์ผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อจ้ะสูตร sisi chaiyaphum <laughs> กะสิมีแบบนี้แหละจ้ะนี่ มีตะไคร้กระเทียมพริก มะกรูด หอมป้อม แล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะนี่แหละอุปกรณ์ต้องมีให้ครบนะจ้ะนี่พริกตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดต้นหอม แล้วก็ขาดบ่ได้คือตัวเอกจ้ะนางเอกตัวเอกปลาร้าสับ อันนี้สับไปแล้วจ้ะพี่น้องนี่สับไปแล้วซ้ำนี่ก็พอหลายเปลืองนั่นแหละแล้วก็มีเอ่ออุปกรณ์ก็มีนี่แหละจ้ะพริกป่นเฮาธรรมดาพริกป่นเกลือชูรสนิดหน่อยน้ำมะขามเปียกจ้ะแล้วก็เกลือนิดหน่อยไว้ปรุงเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมาตำนำกัน อย่างก่อนอื่นก็ต้องใส่พริกก่อนเนาะจ้ะเนาะใส่พริกก่อนใส่พริกตำก่อนจ้านี่แหละผู้ใดอยากเฮ็ดสูตร sisi chaiyaphum แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดกินได้จ้ะเอาก็เติมตำมันให้แหลกไว้พี่น้องเออแหลกไว้เขาต้องใส่เกลือนิดหน่อย ผสมเกลือนิดหน่อยจ้ะใส่ลงไปมันจะได้ตำง่ายๆใส่เกลือนิดหน่อยเนาะอุปกรณ์ก็อยู่นี่แหละจ้ะนะพี่น้องตำอู้สะเทือน เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องอันนี้ตำพริกแล้วเขาก็เอาตะไคร้ใส่เนาะจ้ะเนาะตะไคร้ใส่แล้วก็ตำให้มันแหลกเด้อพี่น้องเด้อตำให้มันแหลก เอาตะไคร้กับใบมะกรูดใส่กันเลยจ้ะตำใส่กันเลยให้มันละเอียด Je crois les Français, c'est pas la peine d'expliquer hein, parce que de toute façon, vous faites pas cette, cette cuisine-là. Hein? Que c'est en Thaïlande, c'est piquant, très piquant. De toute façon, vous pouvez pas manger ça. <laughs> C'est que les Thaï, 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 ils mangent ça. D'accord? พี่น้องเอาไว้ เอ่อเอาตะไคร้ลงไปแล้วเขาก็หั่นใบมะกรูดลงไปน้ำเด้อจ้ะหั่นใบมะกรูดลงไปน้ำตำให้มันใส่กันให้มันละเอียดจ้ะ เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ซอยไว้พี่น้องก็เลยหั่นใส่ไปแล้วก็ตำให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะแซ่บพี่น้องยามเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ฉุกเฉินอยากออกมากินกับข้าว ข้าวเจ้าก็ได้พี่น้องข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ กินกับอีหยังก็ได้แซ่บเบิดทุกอย่างจ้ะ มีไว้ติดตู้เย็นไว้ดีมากเลยจ้ะ มีไว้ในบ้านดีขาดบ่ได้คือปลาร้าบอง คือปลาร้าบองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องมีไว้แล้วพี่น้องยามเฮานั่นเฮาฟ้าวเวลาไปเฮ็ดงาน กลับมาสิขี้คร้านเฮ็ดแนวกินกะ ทอดไข่เอาข้าวออกมา ทอดไข่ กับข้าวกับปลาแดกบวง กับผักก็แล้วเราคาบแล้วพี่น้อง ยามฉุกเฉินเฮาบ่มีเวลาเสียก็ต้องมีติดบ้านไว้ นั่นล่ะจ้ะ นี่ตำให้มันละเอียดพี่น้องแล้วก็ใส่กระเทียม ลงไป เอาพี่น้องตำก่อน นี่พี่น้อง หลังจากที่ ตำกระเทียมเออ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมแล้วๆเนาะจ้ะสิออกมาประมาณนี้เห็นบ่ แหลกแล้วเห็นบ่ละเอียดแล้ว นี่เขาก็สิมาใส่ปลาร้าลงไปพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้ะเนาะ เตรียมปรุงจ้ะ ปลาร้าที่เขาสับไว้เตรียมลงไปใส่ไป ใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็ เขาก็ หั่น มะเขือเทศลงไปน้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่ หั่นชิ้นน้อยๆเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องตำยำนั่นเขากินนี่โอ้แซ่บ ขาดบ่ได้ นี่ล่ะ สูตร sisi chaiyaphum นี่แซ่บเด้พี่น้อง <laughs> เพื่อนเพื่อนติดใจเด้พี่น้อง อันของวัตถุดิบเขาก็มีแต่ของธรรมชาติบีโอพี่น้อง ตะไคร้กับเพื่อนสาวโนโนมาให้กับใบมะกรูดจ้ะหอมป้อมกับพี่ใหญ่มาให้จ้ะเพื่อนปลูกอยู่บ้านเพื่อนสวนเพื่อน ทำพญาติเออธรรมชาติพี่น้อง ไร้สาร ปลูกไร้สารพิษทั้งนั้นเลยจ้ะ ธรรมชาติปลูกธรรมชาติ ของธรรมชาติบีโอ แซ่บกินถนัดบ่ต้องว่าสิมีสาร ปนเปื้อกันเปื้อนพี่น้อง <laughs> สารอิหยังก็ว่าไป นี่ เพราะเฮาอันนี้แล้วก็เฮา กับเตรียมปรุงไปน้ำพร้อมเด้อจ้ะ หอมป้อมก็ไว้ที่หลัง นี่เฮาก็สิมา เติม น้ำตาล นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะมันสิออกให้มันออกหวานหวานขมขมเออเว้าผิดขมขมเลยหวานหวานนิดนึงจ้ะ หวานนิดนึงนี่น้ำตาล แล้วก็ชูรสหน่อยนึงจ้ะ ชูรสหน่อยนึง นี่ หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ชูรสใส่ไปแล้วจ้ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้องน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ต้มเลยเด้พี่น้อง น้ำมะขามเปียกต้มแล้วจ้ะ ตอนใส่น้ำจังแซ่บ น้ำจากหน่อย น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำมะขามเปียก เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตำไปที่เนี่ย ตำมันเข้ากันพี่น้อง ตำตำแล้วก็หั่นนะคะก็ซิมเบิงว่ามันพอดีบ่ มักรสชาติแบบใด จางบ่เค็มบ่หวานบ่พี่น้องกินกับข้าวเจ้าต้องออกหวานนิดๆเด้อพี่น้องอู้ กล้องก็สะเทือนสนั่นหวั่นไหว เฮ้อ พี่น้องเอ้ยพันขอโทษขออภัยเด้อพันไปหาขากล้องดอกจ้ะ อู้ ตามโต๊ะสะเทือนกล้องก็สะเทือนพี่น้องเอ้ย Si sauce piquant, hein, les Français peuvent pas manger ça, hein. ตำมันเข้ากันพี่น้องเอ้ย ตำให้มันเข้ากัน มันละเอียดจ้ะ สูตรนี้แซ่บพี่น้อง สมุนไพรหลายๆ ตะไคร้ใบมะกรูด แซ่บ อืมพอแต่มันเข้ากันแล้วก็มาหั่นหอมป้อมใส่จ้ะคันหอมป้อมคันใส่แล้วเดี๋ยวมันสีเละจ้ะเดี๋ยวมันสีเละมันที่มูลโพด ก็ใส่ตอนใกล้สีเดียว ก็มาหั่น หอมป้อมก็ธรรมชาติดิพี่น้อง แม็กซี่พี่ใหญ่เด้อพี่ใหญ่เบิ่งอยู่ก็ได้ หมู่ผู้นั้นเอามาให้ผู้นี้มาให้พี่น้องก็ได้ผสมผสานกันไป ก็เลยเป็นการมีอุปกรณ์ธรรมชาติ หอมป้อมใส่ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็เติมพริกป่นด้วยจ้ะเติมพริกป่นไปน้ำที่ได้ออกหอมหอม ออกหอมหอมพี่น้อง พริกป่นอันนี้ขั่วไว้จ้ะพริกป่นเจ้าของเฮ็ดเองด้วยจ้ะ มันออกสีสันเผ็ดเผ็ด ปีมองเอาปูด ตามบัดที่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนเด้อ นี่น้ำปลา บ่โฆษณาให้ดอก <laughs> เดี๋ยวเห็นก็สิฮู้อยู่ดอกว่าเป็นยี่ห้ออีหยังก็ได้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> น้ำปลาก็คือกันเบิดละจ้ะอยู่เมืองประเทศใดก็มีขายกันละ อู้หอมพี่น้องเอ้ย หอมเคียง อุปกรณ์ ผู้ใดผู้ใดเบิ่งก็อยากตำก็เฮ็ดนำเด้อจ้ะอุปกรณ์ก็มีตามนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว แซ่บ เจ้าของมักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาอยากจางอยากเค็มอยากหวานแบบใดก็ปรุงเอาจ้ะ ง่ายๆบ้านๆ เข้ากันดีแล้วเข้ากับ ซีม ชิมมาดูพี่น้องแซ่บบ่ อืม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บ อืมแซ่บ อืม เติมน้ำตาลจังหน่อยบ่พี่น้องเติมน้ำตาลจังหน่อยเนาะนี่ขอจ้ามันสิออกหวานๆนิดนึงจ้ะ นิดนิดนึง จำนี่พอ มันสิแซ่บพี่น้องมันสิแซ่บเลย นัว น้ำตาลจังนิดที่ออกเค็มๆหวานๆหน่อยๆจ้ะ กินกับข้าวเจ้าเนี่ยนัว <laughs> แซ่บเวอร์ <laughs> ปลาร้าบอง sisi chaiyaphum พี่น้อง อู้เข้ากันดีแล้วพี่น้องเอ้ย ชิมอีกก่อนเด้อ อืม อืมแซ่บพี่น้อง เบิ่งดู หน้าตาเห็นชัดบ่ เดี๋ยวสิขวดให้เบิ่งเด้อจ้ะ บ่มีเวียกหาเฮ็ดแนวกินละพี่น้องเอ้ยไปได้บ่ได้เขาช่วงปิดโควิดนะ ไปหาเห็ดก็บ่มีดอกจ้ะเมื่อวานนี้ก็ได้มาซ้ำนั่นล่ะแห้งๆลมพัดมันแห้งเบิดได้แต่ขา ได้แต่ขาพี่น้องเอ้ย ขวดให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ปึ๊บล่ะกูละได้หลายดิพี่น้องเอ้ย เอ้ย ผู้ใดอยากยกมือขึ้นเด้อ <laughs> ใครอยากยกมือขึ้นจะแบ่งให้นะคะ สมุนไพรล้วนๆเลย สิไทยปีกอง สิไทยบงอุซีปุระสองเฟ <laughs> พี่น้อง ย่องเจ้าของนี่พี่น้อง คะแนนเต็มสิบให้ร้อยพู้นแหล้วว่ะ นี่ ก็ที่เป็นแนวนี้แหละพี่น้องนี่ ตำเมียงไว้กินกับข้าวจ้ะเห็นบ่ งามบ่ <laughs> นั่นละพี่น้อง นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนาะส่ำนี้ละ ผู้ใดอันเบิ่งแล้วก็ติดใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะติดตามในช่อง YouTube เนี่ยจ้า ส่ำนี้ละจ้าอืมเฮ็ดไปกินนะเนาะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ